วิธีเช็คพัสดุ J&T ของเราว่ามาถึงไหนแล้วทำยังไงไปดูคลิปนี้ครับ สวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ Thawornwadee creater ครับ พบกันเป็นประจำนะครับ เกี่ยวกับ trick และก็เทคนิคดีๆในการใช้งานแอปพลิเคชันและอุปกรณ์เสริมต่างๆในโทรศัพท์มือถือครับ คลิปนี้จะมาแนะนำสำหรับคนที่ต้องการจะเช็คว่าพัสดุ J&T ของเราเนี่ยไปถึงไหนแล้วนะครับ โดยการใช้โทรศัพท์มือถือนะครับ เช็คผ่านทางแอปพลิเคชัน Google นะครับ เราเข้าไปที่ Google นะครับ แล้วก็เข้าไปที่เว็บไซต์ของบริษัท J&T นะครับ เราก็พิมพ์ใน Google เลยนะครับว่าเช็คพัสดุ J&T นะครับ ง่ายๆเลยนะครับ เราก็จะเจอเว็บไซต์ของบริษัท J&T นะครับในการติดตามพัสดุนะครับ เราก็กดเข้าไปในเว็บไซต์ของเขานะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะเจอหน้าเช็คพัสดุแบบนี้นะครับ เราก็เอาเลขพัสดุที่คนเขาที่คนส่งของนะหรือว่าคนขายเนี่ยเขาให้เลขพัสดุเรามาอ่ะอย่างเช่นผมมีเลขพัสดุตัวหนึ่งนะครับ ที่คนขายเขาส่งมาให้ผมนะครับ บอกว่าส่งของให้ผมแล้วนะครับ เราก็เอาเลขพัสดุตรงเนี้ยไปใส่ในช่องค้นหาพัสดุนะครับโอเคนะครับ เราก็จำเลขนี้ไว้อ่านะครับเราก็หรือจดไว้ก็ได้ พอจดเสร็จแล้วเราก็เอามาพิมพ์ใส่ในช่องเช็คเลขพัสดุนะครับ พอเรากดค้นหาเสร็จเรียบร้อยนะครับ มันก็จะขึ้นรายละเอียดของการส่งของนะครับ ว่าส่งเมื่อไหร่เวลาเท่าไหร่นะครับ มาถึงไหนแล้วนะครับ ถึงจังหวัดอะไรนะครับ ก็จะมีขั้นตอนบอกเป็นขั้นตอนนะครับ เอาของขึ้นรถตอนไหนนำจ่ายพัสดุตอนไหนนะครับ แล้วก็มาถึงผู้รับตอนไหนนะครับ ก็คือสามารถเช็คได้ทั้งผู้ส่งและผู้รับนะว่าตอนนี้สินค้าถึงไหนแล้วนะครับ ก็เป็นวิธีการเช็คพัสดุของบริษัท J&T นะครับ แบบง่ายๆนะครับ ด้วยโทรศัพท์มือถือนะฮะ ถ้าชื่นชอบคลิปและก็เทคนิคดีๆในการใช้งานแอปพลิเคชันบนโทรศัพท์มือถือแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะฮะ ฝากกดติดตามช่อง Thawornwadee creater ไว้นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม อยากให้ทำคลิปแนะนำตรงไหนเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ลงมาที่ด้านล่างคลิปได้นะครับ วันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ